สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังเคยเจอปัญหานี้ไหมคะ แบบว่าที่บ้านมีอุปกรณ์สมาร์ทโฮมหลายยี่ห้อเลย ทั้ง Apple Google Amazon แต่เออรู้สึกเหมือนมันต่างคนต่างทำงานไม่ยอมคุยกันดีๆ ทั้งที่จริง ๆ แล้วมันควรจะรวมกันเป็นเครือข่ายเดียวด้วยเทคโนโลยี Thread ที่เป็น Mesh Network นะคะ
ใช่เลยครับ ปัญหานี้เจอกันเยอะ คือแทนที่มันจะช่วยกันเป็นตาข่าย ให้สัญญาณดีขึ้นเสถียรขึ้น กลับกลายเป็นว่ามีหลายวงแยกกัน
แล้วทำไมมันถึงแยกกันล่ะคะ ทั้งที่ใช้ Thread เหมือนกัน
ปัญหามันอยู่ที่ตัว border router ครับ พวก Apple TV HomePod หรือลำโพง Echo Google Nest เนี่ยแหละ คือถ้ามันมาจากคนละค่ายกัน มันมักจะสร้างเครือข่าย Thread ของตัวเองขึ้นมาใหม่เลย แทนที่จะไปขอเข้าร่วมกับเครือข่ายเดิมที่มีอยู่ในบ้านแล้ว
อ๋อ อย่างนี้นี่เอง ในบทความของ The Verge ที่เราดูกันเขาบอกว่าเจอไปตั้ง 9 เครือข่ายในบ้านเดียว
ใช่ครับ 9 เครือข่ายนี่คือวุ่นวายเลยนะ มันทำให้ข้อดีของ Mesh Network หายไปเลย
ข้อดีที่ว่าคืออะไรนะคะ การที่มันช่วยกันส่งสัญญาณ
ถูกต้องครับ ยิ่งมีอุปกรณ์ในเครือข่ายเยอะ มันก็ยิ่งช่วยกันส่งต่อสัญญาณได้ไกลขึ้นเสถียรขึ้น แต่พอแยกเป็นหลาย ๆ วงเล็ก ๆ แบบนี้ อุปกรณ์มันก็อาจจะไม่ได้ต่อกับตัวที่สัญญาณดีที่สุด หรืออาจจะโดดไปโดดมาระหว่างเครือข่ายทำให้มันช้าไม่นิ่งเท่าที่ควรครับ
อืม เข้าใจแล้วค่ะ มันบั่นทอนประโยชน์ของตัวเทคโนโลยีไปเลยนะคะ แต่เหมือนว่าตอนนี้จะมีทางแก้แล้วใช่ไหมคะ ตัว Thread 1.4 ที่ออกมาใหม่
ใช่ครับ Thread 1.4 ที่เปิดตัวไปเมื่อกันยายน 2024 เนี่ย เป้าหมายหลักคือแก้เรื่องนี้เลย คือเขากำหนดมาชัดเจนว่า Border Router ตัวใหม่ที่เพิ่มเข้ามา ต้องเข้าร่วมเครือข่ายเดิมที่มีอยู่ ไม่ว่าจะมาจากเจ้าไหนก็ตาม
ต้องเข้าร่วมเลยไม่ใช่แค่ทางเลือก
ไม่ใช่ทางเลือกครับ ทาง Thread Group เขายืนยันเลยว่าเป็นข้อบังคับ
ฟังดูดีมากเลยค่ะ เหมือนแก้ได้ตรงจุดเป๊ะ แล้วทำไมเรายังใช้ไม่ได้ทันทีล่ะคะ เห็นว่าต้องรออีกพักใหญ่ ๆ เลย
ก็เพราะว่ากว่าผู้ผลิตแต่ละเจ้าจะเอามาตรฐานใหม่นี้ไปใส่ในอุปกรณ์ของตัวเองจริง ๆ มันต้องใช้เวลาพัฒนาทดสอบอะไรพวกนี้อีกนะครับ
อ๋อค่ะ แล้วตอนนี้มีความคืบหน้าจากค่ายใหญ่ ๆ บ้างไหมคะ
มีครับ อย่าง Apple เนี่ย มีคนไปเจอโค้ดใน tvOS 18 Beta บ่งชี้ว่า Apple TV กับ HomePod น่าจะรองรับ Thread 1.4 ได้ช่วงปลายปี 2025 นี้
ปลายปีนี้เหรอคะ ก็อีกไม่นานเท่าไหร่แล้ว Samsung ล่ะคะ
Samsung ก็บอกว่าตั้งเป้าภายในปีนี้เหมือนกันครับสำหรับ Border Router ของเขา
อ๋อ Apple กับ Samsung มาใกล้ ๆ กันเลย แล้ว Amazon ล่ะคะ
Amazon นี่บอกว่าปีหน้าครับ คือปี 2026 นู่นเลยสำหรับพวกอุปกรณ์ Echo ที่รองรับ
เอ้า ไปปีหน้าเลยเหรอคะ แล้ว Google ล่ะคะ ที่มีทั้ง Nest ทั้ง Android น่าจะขยับได้เร็ว
Google ยังไม่ได้บอกเวลาชัดๆ ครับ บอกแค่ว่ากำลังทำอยู่ในอนาคต แต่ตอนนี้เขาก็มีวิธีแก้ปัญหาเฉพาะหน้าไปก่อน
แก้เฉพาะหน้ายังไงหรอคะ
เขาใช้สิ่งที่เรียกว่า API แชร์ข้อมูลผ่านมือถือนะครับ คือให้แอปในมือถือช่วยส่งข้อมูลเครือข่าย Thread ที่มีอยู่แล้ว เช่นของ Apple เนี่ย ให้กับอุปกรณ์ Google เพื่อให้มันพยายามเข้าไปร่วมวงได้
อ๋อ เหมือนเราแชร์ password Wi-Fi ให้เพื่อนผ่านมือถืองี้เหรอคะ
ใช่ครับ คล้ายๆกันเลย อย่างในบทความเขาก็เล่าว่า Google TV ของเขาสามารถเข้าไปอยู่ในเครือข่าย Thread ของ Apple ได้ด้วยวิธีนี้ แต่มันก็ยังไม่ใช่วิธีที่สมบูรณ์แบบตามมาตรฐาน 1.4 จริง
สรุปก็คือ ถึงจะมี Thread 1.4 ออกมาแล้ว แต่กว่าที่ Border Router ของทุกค่ายใหญ่ ๆ ทั้ง Apple Google Amazon Samsung จะอัปเดต แล้วก็ทำงานร่วมกันในเครือข่าย Thread เดียวกันได้จริง ๆ แบบไม่มีปัญหาเนี่ย
ๆ ก็น่าจะต้องรอถึงปี 2026 เป็นอย่างน้อยเลยครับ
2026 เลยเหรอคะ
ใช่ครับ หรืออาจจะหลังจากนั้นด้วยซ้ำ ซึ่งทาง Thread Group เองเขาก็พยายามเร่งอยู่นะครับ โดยกำหนดสิ้นตายว่าการรับรอง Thread 1.3 แบบเก่าเนี่ยจะหมดเขตสิ้นปี 2025
อ๋อ หมายความว่าไงคะ
ก็คือตั้งแต่วันที่ 1 มกราคม 2026 เป็นต้นไป ใครอยากได้การรับรอง Thread สำหรับ Border Router ตัวใหม่ ก็ต้องเป็น 1.4 เท่านั้น เหมือนบีบให้ต้องเปลี่ยนนะครับ
ค่ะ เข้าใจแล้วค่ะ ก็ถือว่าเป็นข่าวดีนะคะ ที่มีทางออกชัดเจน แต่ก็ต้องอดทนรอกันไปก่อน
ใช่ครับ ใครที่กำลังหงุดหงิดกับปัญหาสมาร์ทโฮมคุยกันไม่รู้เรื่อง สัญญาณติดติดดับดับๆ ก็คงต้องรอไปอีกสักปี 2 ปี
น่าคิดเหมือนกันนะคะ ถึงจะมีความพยายามสร้างมาตรฐานกลางอย่าง Matter หรือ Thread ขึ้นมาแล้ว
ครับผม มันก็สะท้อนความซับซ้อนเหมือนกันนะ ว่าสุดท้ายแล้วการแข่งขันทางธุรกิจ ตารางเวลาของแต่ละบริษัท มันก็ยังเป็นปัจจัยสำคัญที่กำหนดว่าวิสัยทัศน์เรื่องบ้านอัจฉริยะที่เชื่อมต่อกันหมดเนี่ย มันจะเกิดขึ้นจริงได้เร็วแค่ไหน แล้วจะราบรื่นอย่างที่เราหวังหรือเปล่า
จริงด้วยค่ะ เป็นประเด็นที่น่าสนใจให้เราได้คิดตามกันต่อไปนะคะ